วันนี้เราจะพาไปที่โตเกียวพลาซ่าหทัยราษฎร์ห้างขายสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นนะคะ ห้างนี้จะอยู่ใกล้กับตลาดมีนบุรีนะคะ และใกล้กับบิ๊กซี เส้นทางของเราที่จะใช้ในการเดินทางนะคะ เดินทางจากถนนรามอินทรานะคะ พอถึงแยกมีนบุรีแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะตามเลนที่เราวิ่ง แล้วเราก็จะวิ่งตรงไปนะคะ ขับตรงไปนะคะ เราจะผ่านบิ๊กซีนะคะ สาขาสุวินทวงศ์จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
นี่เราก็ถึงหน้าบิ๊กซีแล้วนะคะ สุวินทวงศ์ บิ๊กซี เนี่ยอยู่ซ้ายมือ เราก็จะเลี้ยวเข้าซอยหทัยราษฎร์นะคะ ผ่านหน้าบิ๊กซีเลี้ยวเข้าซอยหทัย หทัยราษฎร์ เลี้ยวซ้าย
ปากซอยแล้วก็ขับเข้าไปใน ถนนหทัยราษฎร์นะคะ จนถึง ซอยหทัยราษฎร์ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้า ห้างโตเกียวพลาซ่านะคะ เขาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรา
เมื่อกี้ยี่สิบเก้าตอนนี้ก็อีกสองซอยก็ถึงละ
ซอยเดียว
ซอยเดียว ฝั่งนี้เป็นฝั่งเลขคี่นะคะ ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบเอ็ด จากปากซอยมาก็ไม่ไกลนะคะ ถ้าถามว่ารถเมล์กี่ป้ายก็น่าจะประมาณสามป้าย แล้วเรา นี่ถึงแล้ว หาง่ายนะคะ อยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวเราหาที่จอดก่อนนะ เดี๋ยวซ้ายที่จอด มีร้านทองด้วย ซ้ายมือ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านค้านะ ร้านค้าด้านข้าง ตรงนี้ เป็นที่จอดรถกว้างมาก เยอะ ตอนนี้เรามาวันศุกร์นะคะ ประมาณ เกือบเที่ยงนะ นี่เป็นบริเวณด้านหลังนะคะ ที่จอดก็จะเยอะมาก โอ้ เออ เออ ไปตรงนี้ก็ได้มั้งเลี้ยวขวาไปเลย เออ เลี้ยวขวาไปเลย นะคันนั้นจะออกพอดีเพราะ รถเข้ามา เราก็ได้จอดที่ด้านหน้าเลยนะ อยู่ใกล้กับตลาดคลองถมสุวรรณเกียวทองหทัยราษฎร์นะคะ ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้ประตู ก็มีกีตาร์อยู่ด้านข้างนะ กว้างมากเลยไปถึงสุดนู้นนะคะ เห็นแสงไหมอยู่ด้านหลังนู้น ของกันดีกว่าเนาะ ลองมาดูด้านหน้าด้านซ้ายมือก็จะมีของพวกแคมปิ้งนะ กระติกน้ำ โต๊ะตัวนี้นะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ในนี้จะเปิดเพลงเสียงดังมากนะ เดี๋ยวว่า ตัวนี้เป็นพลาสติก ก็เป็นจักรยานมือสองนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะ ห้าสิบบาท ใช้แบบถ่าน แบบถ่าน ราคาห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวตัวนี้สิ เหมือนนาฬิกาปลุกอะ เยอะมากนะคะ ต้องเลือกดูเอา ตัวนี้เป็นอะไรเหมือนโคมไฟนะ เป็นโคมไฟ ร้อยห้าสิบ เป็นงาน พวกชั้น ที่เป็นไม้เป็นตู้ ลิ้นชัก พันแปด ตัวนี้พันแปดร้อยบาท สวยมาก ดูดูราคา หรือสองหมื่น นะคะ แต่ว่าตัวนั้นน่ะ เจ็ด พันห้าร้อยนะคะ ลดอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือหกพัน สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท สวยมาก มันเป็นโต๊ะตู้โชว์มุม ด้านหลังก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เราเดินมาถึงด้านหลังแล้วค่ะนะคะ จากข้างหน้ามาถึงข้างหลังนี่เขาจะวางเป็นพวก โต๊ะกินข้าว ตู้เสื้อผ้า ตู้โชว์นะคะ โต๊ะตัวนี้ หนึ่งสองสามหกที่นั่งนะ ใหญ่นะคะเนี่ย สองหมื่น สองหมื่นสองพัน ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย สวยนะ เหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่เยอะ นี่ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้ามือสอง นี่ค่ะ เสื้อผ้ามือสองตัวยี่สิบบาทนะคะ นี่มีหนึ่งละหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก นู่นค่ะ สุดไปถึงตรงโน้นเลย สีขาวสองก็จะเป็นกรอบรูปนะคะ ต่าง เดี๋ยวเราก็จะไปชำระเงินกันนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางกลับ อยู่ใกล้กับตลาดคลองถมสุวรรณเกียวทองหทัยราษฎร์นะคะ